ตบหน้าโป้งเข้าท้องโป้งเข้าโป้งหน้าโป้งไปเลยวิ่ง
เบื้องหลังหนังดี MONO Original วันนี้เราก็ยังอยู่กับซีรีส์เรื่องสัตย์เสือ
ซึ่งคิวการถ่ายทำในวันนี้นั้นเป็นคิวที่พระเอกหน้าใหม่อย่างน้องภีม ผู้รับบทเป็นไอ้ห้าวจะต้องมีการต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดเล็กน้อย แล้วอย่างที่เห็นผู้กำกับคิวบู๊ในครั้งนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน พี่อู๋ธนากรโปษยานนท์พระเอกรุ่นใหญ่เรามาดูลีลาความตั้งใจของน้องภีมกันครับ
มึงต้องโดนนี่อยู่นี่บิดเอวบิดเอวไปไหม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 จำได้ยัง
หักปึ้ง
มัน ต้องบิดได้เลย
ก็เรียกว่าดูแข็งแรงใช้ได้นะครับ ส่วนการออกแบบคิวบู๊ในครั้งนี้ก็เท่ในแบบฉบับของพี่อู๋
ก็เอาเป็นว่าเราไปติดตามฉากนี้ได้ในซีรีส์เรื่องสัตย์เสือ
รับรองว่าเรื่องนี้สนุกครบรสการันตีคุณภาพโดยพี่อู๋ธนากรโปษยานนท์
ตอนคุยกันแรกๆเขาบอกว่าเขาเก่งทางด้านบู๊มากเขาชอบความรุนแรงครับก็เลยต้องน้องเล่นเองเอาหรอกมันอยากเล่น
อยากเล่นอยู่แล้ว
สายบู๊สายบู๊